สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันค่ะ ก่อนนอนค่ะพี่น้อง แมวแมวไม่ง่วงนอนค่ะพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายวิดีโอแมว หนูจะนอนกันหรือยังลูกหืไอ้กวางทอง หนูจะนอนหรือยังลูกแม่ เบิ่งพี่น้อง ปิ้นท้องปิ้นหงายอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่นอนเด้บอกไหนดูสิว้ายหมูหรืออะไรเนี่ย เป็นหมูหรืออะไรเนี่ยหืเป็นหมูหรือคนเนี่ยหืเป็นหมูหรืออะไรลูก เป็นหมูหรือแมว หื เอฟ ซี ถามว่าเป็นหมูหรือแมว หนูหนูตอบแม่สิหนูเป็นหมูหรือแมว ทำไมน่ารักจัง โอ้ย ทำไมน่ารักจังล่ะลูกดู โอ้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  โอ้ยตากลมโตเลยค่ะ ดูดูเจ้า เจ้ากวางทองค่ะพี่น้องงามงามพวก ขาวรั่วอยู่ ใครใครใครมาเล่นไม่มีมารยาทนะลูก อืม แลนค่ะพี่น้อง ปล่อยให้แลนเมื่อยๆกับติ้งนอนกันแล้ว ตอนนี้กำลังแลนหยอกกันอยู่เอ้า แม่นางแม่นางกวางทองทำอะไรเนี่ยลูก เลียขนอย่างเดียว โอ้ยไหนดูแม่ดูพุงสิ ดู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 พุงยุยพุงยุยดูดูดูพุงยุยพุงยุย โอ้ย ตกใจ ตกใจค่ะพี่น้อง ตกใจ พวกไม่มีมารยาทวิ่งมา โอ้ย เสือเสือ หมีทองหนูหนู อย่าวิ่งมั่วนะลูก เอ๊ดูดูเอาเอาเอา ไอหมี ไอหมีวิ่งชนไอ้กวางไอ้กวางเอาคืน วิ่งชนจนเขาล้มเลยเอาเออเอาเอาเอาเป็นไงล่ะทีเนี้ยเอาเอาพี่เอาคืนนะเอา หยุดหยุดหยุดไม่เอาไม่เอานี่ น้องยอมแล้วลูกน้องยอมแล้ว กวาง กวางไม่เอาลูกเอา พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องหยอกเล่นน้องหยอกเล่น ไม่เอาแล้วกวางไม่ทำน้องแล้ว น้องยังไม่รู้เรื่องหรอกน้องดำอ่ะเอาตายแล้ว <laughs> โอ้ กวาง <laughs> กวาง พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วน้อง อืม <laughs> เล่นแรงเล่นแรง <laughs> เล่นตามภาษาแล้วพี่น้อง ก็ไม่ได้ทำกันจริงๆแล้วเขาหยอกกัน แต่ว่าหยอกแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ย เอ้า พอแล้วลูกหนูยิ่งอ้วนอยู่ ไปยังไปยัง ดำมาแม่มา ดำมาหาแม่ ใช่ดำไหม โอ้ย วาย จะเล่นผิดคู่นะ แม่นะเนี่ยโอ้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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่าน เอาเอาเอา ดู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  มวยถูกคู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยป้าไปนอนไปลูกปะ หมดเวลาเล่นแล้วมั้ง หมดเวลามวยปั้มแล้ว อืม ออกกำลังกาย หยอกกันพี่น้อง หยอกกัน เอากัดลงไป ขาดหมดแล้วลูกเอ้ย ขาดหมดแล้ว หนูไม่ต้องไปเล่นกับเขาแล้วนะลูกนะ หนูเล่นแรงมากเลยเจ้ากวาง อ้าว อันนี้แม่ก็ แม่ทองเทาก็สนใจแต่ไอ้ที่รอย ขาดนี่แหละเนาะ เอาเอา เออวันนี้ทองเทาคุณแม่เล่น เล่นกับคุณลูก จะกัดทำไมล่ะลูกอ่ะมันเขี้ยวอ่ะอ่ะ กัดเข้าไปกัดเข้าไป เอากัดเข้าไปกัดเข้าไป <laughs> แข็งแรงแล้วนะเนี่ย กินหัวอาหารนะแข็งแรงแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้าวไอ้ หัวอาหารเปียกกับคลุกข้าวไม่กินเลยเนี่ย ทองเทาเนี่ย กินหัวอาหารแล้วแข็งแรงเลยเอาเอาเอา น่ารักน่าชังจังเลยเนี่ยอ้วนแล้วนะหนูว้าย อะไรล่ะลูก โอ้ย เล่นแรงจังเลย เอาเอา หยอกแม่แล้วทีนี้ แม่ลูกหยอกกัน เล่นเหนื่อยเล่นเหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็มาอ้อนนอนอีก ไป แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใครเอ่ยใครเอ่ย ลูกใครวะ ผมชื่อมีทองครับผมชื่อมีทองครับผม มีทองจอมสนครับไปแล้ว แม่นั่นน่ะแม่นั่นน่ะ อย่าไปยุ่งกับแม่นะลูกนะ มีทองค่ะพี่น้อง อันนั้นก็ทองเทา โอ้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  น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ คุณแม่ยังสาวคุณแม่ยังสวย นี่ค่ะแม่ทองเทา วันนี้สดชื่นนะเนี่ยทองเทาเนี่ย จะทำอะไรลูกจะทำอะไร เอาเอา เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา ทำอะไรกันทำอะไรกัน ทำอะไรกันใครแอบอยู่ตรงเนี้ย ใครแอบอยู่ตรงเนี้ย แอบใครลูกแอบใคร แอบใครเล่นซ่อนหากับใคร เล่นซ่อนหากับใคร ว้ายน่ารักจังเลยเบิ้งพี่น้องเบิ้งหน้ารักเลยกวางท้องกันนะฮักนะฮักคนนะคนนะคนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูใครดูใคร ดูใครดูใคร น่ารักน่ารักกวางทองพี่น้อง ตัวอวบอ้วนๆเนาะ น้ำหนักเกินอัตราแน่เลยเนี่ยน้ำหนักเกินแน่เลย หนูต้องลดความอ้วนแล้วมั้งลูกกวางทอง เอา เอาเอาเอา ใครทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ ปะไปนอนเถอะไปลูกปะ ดึกแล้วปะ ไปนอนกันเถอะปะ เป็นใบเดียวกัน เขาเล่นกันอย่างมีความสุข เสือไปนอนเถอะปะลูกปะ ไปแม่ง่วงแล้ว เสือทองไปนอนเถอะปะ ไปลูกปะ พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียน ไม่เอานะครับ แม่นะน่ะ หยอกแรงนะ คุณแม่จะเจ็บนะ สวัสดีครับ พบกับเสือทองได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะทำอะไรกันน่ะเนี่ย มองหน้าอะไรกันแม่กับลูกคู่นะอ่ะ จ้องหน้ากันทำไมเอา เอาเอา จะหยอกกันพี่น้อง แม่ก็หยอกลูก ลูกก็หยอกแม่เอา หยุด ไม่เอา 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 เดี๋ยวแม่ตีนะ พี่ เทา จะกัดลูกนะ โอ้ ครับผม ครับผม เทา ทองเทา อย่ากัดลูก นั่น ลูกก็โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นแม่แล้วไปหยอกเขาแรงนะลูก แม่น่ะ เอาเอา ดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึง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  โอ้น่ารักนะจัง อะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึง พบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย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  โอ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง